ไม่เคยจะเข้าใจ ว่าทำไมต้องยอมรับมัน
อายก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมลักกี้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเข้าเซิร์ฟแบบง่ายๆ ก็ก่อนอื่นต้องเปลี่ยนชื่อครับ เมื่อกี้ผมก็สอนไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าเผลอลบคลิปทิ้ง เหนื่อยใจละกูคราวนี้ ต่อไปก็พิมพ์ชื่อของคุณถ้าเขียนพิมพ์ว่าอ่าอะไรก็ไม่รู้ ก็ เล่นเซิร์ฟเวอร์ห้าสิบห้าเพราะว่า คนไทยมีเยอะนะครับแต่ว่าถ้าแบบว่า บางทีชื่อที่เห็นไหมถ้ามันมีคำให้บอกว่า แท้แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้พิมพ์ไปว่า register แสดงว่า ไอ ดี นี้ยังไม่ทันได้ถูกสร้างนะครับ แสดงว่าคุณสามารถสร้าง ไอ ดี นี้ได้แบบง่ายๆ ทำตามผม ก็ก่อนอื่นก็ แอปพิมพ์ไปว่า register รหัสของมันห้า ไม่ไม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วกัน หลังจากนั้นก็ แค่นี้มันจะบอกรหัสของคุณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหรือนั้นมันบอกว่าให้ใส่อีเมลไปอีก ก็ พิมพ์อะไรก็ได้มั่วๆ หลังจากนั้นก็ slash อะไรก็ได้ อย่าลืม .com นะครับ ก็แค่นี้ แล้วมันก็บอกว่าให้ใส่ R รหัสที่คุณตั้งไว้อีกครั้ง ประมาณนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็แค่นี้ปุ๊บ ก็เป็นการสมัครเสร็จ สิ้น อืม ต่อไปก็จะลองเข้า Skywars แล้วก็เซิร์ฟอื่นๆก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างลืมบอกไปถ้าได้เสียงอะไรขออภัย อ่า เห็นไหมเข้ามาปุ๊บมันจะบอกให้อ่ามันจะมีคำว่า welcome to อ่า Skywars อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็คุณก็พิมพ์รหัสที่คุณตั้งไว้ในโลกนั้นก็ ไปเลย คราวนี้ก็เล่นได้แล้วครับ Skywars แล้วก็เล่นได้ทุกอย่าง แล้วก็อ่า นี่ก็คือ Skywars กลับกลับ อ่าหลังจากนี้ก็ แล้วพวกนี้ ก็ไม่รู้ว่าซื้อ ตั้งห้าพันคอน กว่ากูจะหาได้แม่งนานแสนนาน แล้วก็ ลืมบอกอีกอย่างนะครับ ถ้าว่าถ้าว่าคุณใส่ชื่อแล้วมันเป็นแบบนี้คำว่า welcome to survivor game is of of course นี่แหละ อ่า is register แสดงว่า ไอ ดี นั้นมีคนใส่ชื่อนั้นแล้วแล้วแล้วก็สมัครแล้วนะครับ หลังจากนั้นคุณก็พิมพ์ไปว่า รหัสของคุณ ก็แค่นี้ ก็สามารถอ่า เล่นได้แล้ว อ้ายแหลกสมัตมือถือ เออก็ขออภัย แล้วก็ส่วนพวกพวกนี้ก็สามารถเข้าไปได้แบบได้แล้วเล่นอิสระ หรือว่ามันแหลกไป โอ้ย แล้วก็ลืมบอกอีกอย่าง ถ้าอยากได้อยากใช้ วี ไอ พี ก็ต้องได้ไปโหลดแอปมันมา หลังจากนั้นก็เติมเติมเงิน แล้วก็ซื้อเลย แค่นี้แหละครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ